ใหม่ดาวิกาภูมิใจโพสต์ชมผลงานล่าสุดเต๋อในฐานะนักแสดงรุ่นน้อง โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเต๋อ ฉันทวิช ธนเสวีที่ผันตัวจากพระเอกสู่ผู้กำกับเราจะเห็นผลงานของเขาบ่อยครั้งและล่าสุดมีผลงานใหม่ด็อกเตอร์ไคลแม็กปุจฉาพาเสียวโดยทางด้านแฟนสาวใหม่ดาวิกาได้โพสต์ชื่นชมผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวดาวิเคอร์บอกว่า หลังจากดูด็อกเตอร์ไคลแม็กจบใหม่ภูมิใจสุดๆพี่เก่งมากๆๆฉากรักที่สวยงามฉากที่ใหม่ชอบมากๆอยู่ตอนสามในฐานะนักแสดงรุ่นน้องขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งผลงานที่เป็น masterpiece อีกเรื่องนะคะที่รักรอชมหนังเรื่องต่อไปตื่นเต้นแล้วอ่าเรื่องนั้นก็สนุก ห้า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  ใครคิดว่าพี่เต๋อถนัดเล่นแต่ comedy มาดูเรื่องนี้นะจะขอแสดงความยินดีและชื่นชมทั้งทีมงานและนักแสดงทุกๆคนในเรื่องนี้ด้วยนะคะโดยหนุ่มเต๋อก็ได้คอมเมนต์บอกว่ารักหนูขอบคุณนะคะ